ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ หนึ่ง ฟัน ห้า เจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองหนึ่ง ชุด สาม ตัว สองห้าหนึ่ง แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด สอง กับ ศูนย์ ฟัน สอง เจาะ สองศูนย์ สองเก้า เก้าศูนย์ ชุด สาม ตัว เก้าสองศูนย์ แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าวิ่งรูด เก้า กับ สาม ฟัน เก้า เจาะ เก้าสาม เก้าสอง สามสอง ชุด สาม ตัว สองเก้าสาม แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด ห้า กับ แปด ฟัน ห้า เจาะ ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า ชุด สาม ตัว เก้าห้าแปด
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ